ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าขอใช้ทำบันเทิง สมควรไม่สมควรแล้วแต่ท่านจะพิจารณาด้วยเถิดเจ้าค่ะ เออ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  เออ เออ พระนมหัดนมัสการประสานเนื้อกล่าวเอิงเออเออเอย ว่าเนื้อกล่าวไหวคุณพระคุณเจ้า เป็นมงคลชัยไหวพระพุทธเลิศล้ำละไหวพระธรรมเลิศล่า ไหวองค์พระสัมมา พระสงฆ์ทั่วไปไหวพระอินทร์พระพรหม พระยมพระการไหวอีสวนเนื้ออาจไกลาดสิงคอนไหวนารายสีกรเออที่เป็นใหญ่ไหวฤาษีคอนม เอ้ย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  เอ้ย ไหวฤาษีคอนมประนมไปทั่วไหวฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟ ฤาษีนกัสสปะปุกฤษณะเยี่ยมยอดลูกไหวฤาษีนารอดฤาษีนารายฤาษีกระยโกฏที่รุ่งโรจน์เรืองเวทไหว องค์พระพิฆเนศพระพิฆไนยไหว คุณปัสสวาทคุณอัตสวาททั้งคุณอากาศคุณอักขระอักษรไทยไหว คุณบิดา เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไหวคุณบิดา และไหวคุณมารดา ที่มีคุณกว่า ว่าเหนือสิ่งใดไหวคุณครูนักเทศคุณครูนักธรรมไหวครูแนะครูนำครูพร่ำครูสอนที่เฉียวเชิงกลอนมิให้ขาดหายขออัญเชิญพระสัมมา สัมพุทธเจ้าจงมาอยู่เหนือกล่าวปกเกตเกล้าผมขออัญเชิญพระพรหม มาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาขออัญเชิญแม่คงคา มาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระกันมาเป็นกล่องดวงใจขออัญเชิญพระยานาคเออ ทุกๆตระกูลทุกๆพระองค์ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขออัญเชิญพระยานาคเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญทุกท่านเสด็จลงมาเอ่ยช่อ มะกอกพอดอกลำไยเอ่ยช่อ มะกอกพอดอกลำไยเชิญเสด็จมาไวๆ สู่ปลำ พิธี